สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับในวันนี้ Tracer 900 GT นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็นปี๊บจากทางแบรนด์ Box ADV นะครับ3ใบ2ใบข้างสิ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งกับ rack ท้ายของทรงสูตรมาแล้วนะครับ มีกล่องท้ายมาเรียบร้อย เข้ามาติดตั้งเป็นปี๊บข้างนะ สามารถใช้ rack ท้ายเดิมได้นะครับ ระบบล็อกพวกนี้จะเป็นระบบล็อกแบบ BM เลยก็คือจับกับ rack โดยตรงนะครับ ตัวกล่องสามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลัง ด้านในจะมี inner ให้แล้วก็มีหูที่เป็นสลิงให้ด้วยนะครับ ข้างบนจะมีซองสำหรับใส่ของนะ มี inner ให้ใบข้างทั้งสองใบเลยนะครับ นี่ระบบล็อกก็คือ ปิดลงมาปุ๊บ กดล็อกได้เลยนะ เป็นระบบล็อกแบบเดียวกับปี๊บ BM เลยนะครับ หูด้านบนสี่หู เป็นหูแบบอลูมิเนียม สามารถมัดของได้นะ นี่ครับ ก็แล้วแต่สะดวกใช้งานเลยนะ อยากจะเปิดหน้าหรือหลังได้หมด วางให้พอดีนะครับ แล้วก็ล็อกได้เลย ระบบล็อกปี๊บกับ rack นะครับ จะเป็นระบบแบบจับกับ rack โดยตรงเลยนะ ตัวนี้จะล็อกจากทางด้านหน้าสไลด์จากด้านหน้าเข้าไปนะครับ ยึดพักเท้า วิธีการติดตั้งพวกนี้นะครับ แนะนำก็คือถ้าสมมุติเราเอาไปใส่เอง ให้คลายพวกน็อตพักเท้าออกสักนิดนึงนะ แล้วก็ไล่ไปทีละตัวให้เรียบร้อยก่อน ขันให้แน่นทีหลังนะครับ เพราะเดี๋ยวน็อตบางตัวมันจะขืนกันแล้วก็ขันยาก ตัวนี้สามารถใส่กับโช้คโอลิงได้นะครับ ไม่ติดอะไร เข้าได้พอดีเลย ระยะห่างกล่องกับแฮนด์ก็ ถือว่าก็พอดีนะครับ ไม่ได้กว้างจนเกินไป ใบข้างตัวนี้ขนาดความจุอยู่ที่ประมาณ 36 ลิตร 36ถึง38นี่แหละจำขนาดเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปนะ ขนาดเขาจะแคบกว่าพวกปี๊บ BM ลงมาหน่อยนะครับ มองจากด้านท้ายใหญ่มาก แต่ถ้ามองจากด้านหน้าก็พอดีกับช่วงแฮนด์เลยนะ มันมีทั้งสีเงินแล้วก็สีดำนะครับ แต่ชุด rack จะมีแค่เป็นสแตนเลสสีเงินอย่างเดียวนะ เพราะว่าปี๊บพวกนี้ระบบล็อกมันจับกับ rack โดยตรง ถ้าทำสีดำก็อาจจะถลอกหน่อยนะ สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้าขอบคุณครับผม